เมื่อวันที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องประชุมชั้น เจ็ด อาคารสำนักงานอธิการบดี ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์กัญญาบาล อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี พร้อมด้วยผู้ช่วยศาสตราจารย์ศศิวิมลสุทธิสาร รองอธิการบดีฝ่ายกิจการนักศึกษาและพัฒนาท้องถิ่น ให้เกียรติเข้าร่วมการประชุม ร่วมกับผู้บริหารและบุคลากร ของสำนักศิลปะและวัฒนธรรม ซึ่งนำโดยอาจารย์สำริดประจงแต่ง ผู้อำนวยการสำนักศิลปะและวัฒนธรรม เพื่อรับฟังความก้าวหน้าในการเตรียมความพร้อมในการจัดกิจกรรมต่างๆ ภายในงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ประจำปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในส่วนที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีรับผิดชอบ ซึ่งประกอบด้วยการเสวนาวิชาการในหัวข้อ ซอฟต์พาวเวอร์ ในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช การแสดงบนเวทีกลาง งานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราช การจัดนิทรรศการเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในวโรกาสเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ เจ็ดสิบสอง พรรษา และนิทรรศการเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนารายณ์มหาราช และกิจกรรมลานวิถีไทย